สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิธีการติดตั้งเครื่องมือที่ชื่อว่า Uppaal นะคะ หรือว่า U P P A L ตัวนี้นะคะ โดยที่ Uppaal ตัวนี้นะคะ ก็เป็น Model Checking ที่รองรับภาษาที่เป็นแบบ Automata นะคะ หรือ Time Automata ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปดาวน์โหลดโปรแกรม Uppaal เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะคะ คือเวอร์ชันนี้นะคะ จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Release เข้าขึ้นมาใหม่ โดยที่ให้ทุกคนไปตามลิงก์นี้นะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามานะคะ ก็ให้มาที่ ถ้าเกิดใครอยู่หน้า Home นะคะ ก็มาที่หน้าดาวน์โหลดนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดโปรแกรมตาม โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการที่ทุกคนใช้อยู่นะคะ ก็คือในวิดีโอนี้นะคะ เราจะ follow ไปตามระบบปฏิบัติการของ Windows นะคะ ก็ให้เราดาวน์โหลดมานะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแตกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดออกมา เราจะได้ เราเมื่อเราแตกไฟล์หรือ แตกไฟล์ออกมานะคะ เราก็จะได้ไฟล์ทั้งหมดออกมาแบบนี้ค่ะ โดยที่ไฟล์ทั้งหมดที่ออกมานะคะ ก็จะประกอบด้วยพวก bin demo แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการใช้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนมาดูที่ Uppaal ตัวนี้นะคะ โปรแกรมไฟล์ที่ชื่อว่า Uppaal ตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟล์เป็นไฟล์ dot exe ที่ใช้สำหรับเปิดโปรแกรมค่ะ ถ้าเกิดว่าในเครื่องใครนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งพวก Java หรืออะไรนะคะ เมื่อเราดับเบิลคลิกที่โปรแกรมตัวนี้นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าให้ไปติดตั้ง Java ก่อน โดยที่ในเครื่องที่กำลังทำการ demo ตัวนี้อยู่นะคะ ได้ทำการติดตั้งแล้วเราอาจจะไม่ได้ดับเบิลคลิกขึ้นมาให้ดูนะคะว่าอาจจะเป็นข้อความแบบไหนนะคะ ก็คือ ก็คือว่าโปรแกรมนะคะจะเปิดขึ้นมาไม่ได้เลย ดังนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาหยุดหยุดที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ทุกคนกลับมาดูที่ ตัวนี้นะคะ เราจะพบว่าการใช้งานเครื่องมือ Uppaal ตัวนี้นะคะ เขาจะจำเป็นที่จะต้องให้เราไป register license โดยที่เขามีการให้ license ที่เป็น academic license free ค่ะ ให้ทุกคนมาที่ลิงก์นี้นะคะ โดยในในไฟล์ พี ดี เอฟ นี้นะคะ ก็จะบอกว่าให้ทุกคนไป register account ที่เป็น academic นะคะ เพื่อทำการขอ license นะคะ ให้ไปตามที่ลิงก์นี้ค่ะ โดยการกรอกรายละเอียดนะคะ ก็ให้ทุกคนกรอกเป็น Academic License นะคะ และอีเมลนะคะ จะต้องเป็นอีเมลของจุฬาเท่านั้นค่ะ หรืออีเมลของโดเมนที่ที่ผู้ใช้หรือนิสิตสังกัดอยู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นพวก Gmail อะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่สามารถขอได้ค่ะ จากนั้นเราก็กด Register ไปนะคะ และจากนั้นนะคะตัว ตัวของ โปรแกรม Uppaal นะคะ เขาก็จะส่ง จะส่งเป็น license มาให้เราตามอีเมลที่เรากรอกไปค่ะ ก็คือในตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นอีเมลของจุฬานะคะ student จุฬานะคะ เมื่อเราทำการขอ license ไปแล้วนะคะ เราก็ เขาบอกว่าอาอาจจะส่งมา ทัน จะอาจจะส่งมาทันที หรืออาจจะภายใน สาม ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการรอเกิดขึ้นนะคะ ในระหว่างนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนมาติดตั้งให้มาติดตั้ง Open เจ ดี เค หรือติดตั้ง Java ค่ะ จากที่กล่าวไปก่อนหน้านะคะ เมื่อเราลองเปิดพยายามเปิดโปรแกรมตัว Uppaal ตัวนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะทำให้โปรแกรมนะคะไม่สามารถเปิดได้สำเร็จเนื่องจากว่าโปรแกรม Uppaal ที่เป็น Backend เป็นกราฟิกนะคะ คือเขา require เป็น Java นะคะ โดยที่เวอร์ชันก็คือต้องมากกว่ามากกว่าเวอร์ชันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะคะ โดยวิธีการติดตั้งก็ติดตั้งได้ง่ายค่ะ โดยที่ให้ทุกคนนะคะมา ดาวน์โหลดและ ลงโปรแกรมเป็น OpenJDK ตามลิงก์นี้ค่ะ เมื่อเมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ทำการ install ไปเรื่อยๆ จากนั้นนะคะเราจะพบหน้าต่างนี้ค่ะ ให้ทุกคนสั่งให้ทุกคนเลือกนะคะ เป็น JavaSoft นะคะ เป็น Oracle ตัวนี้ แล้วก็เป็น Entry Feature will be installed install on local hard disk ตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ next ไปเรื่อยๆค่ะ จนโปรแกรมลงสำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะกลับมาเปิดโปรแกรมนะคะ ก็คือกลับมากลับมาเปิดโปรแกรม Uppaal ตัวนี้ค่ะ เมื่อทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ เราจะพบว่าโปรแกรมนะคะสามารถเปิดขึ้นมาได้แล้ว แต่จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือเขา require ว่าเราจะต้องใส่ license ที่เราเพิ่งขอไป ดังนั้นนะคะ ให้กลับไปที่อีเมลที่เรา ไปดูอีเมลที่เราทำการ register ผ่าน ระบบเข้าไปค่ะว่าได้รับได้รับอีเมล register มาหรือยังนะคะ และเราก็จะได้ license ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะมี invalid from invalid until ก็คือ end ว่าเขาจะให้ license ตัวนี้ valid ไปถึงเมื่อไหร่นะคะ จากนั้นนะคะให้เราก๊อปตัวนี้นะคะ ให้เราก๊อป license ตัวนี้นะคะ ที่ได้มา มาวางในช่องนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดู มาดูเป็น period hour ตัวนี้นะคะ ก็คือ ก็คือเราจะเซตเป็นค่า default ก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปค่ะ เนื่องจากเพราะว่า license ตัวนี้นะคะ สามารถใช้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ แต่เขาจะจับว่า เวลาที่จะให้ license ตัวนี้ active บนคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง เพราะโดยปกติแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนว่าใช้หนึ่ง license ต่อหนึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ไปจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ อันนี้ก็ให้ทุกคนเซตเป็นที่ค่า default เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อเราทำการติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองเปิดขึ้นมาใหม่นะคะ หรือว่าเมื่อใครติดตั้งแล้วคลิกโอเคนะคะ โปรแกรมก็สามารถ เปิดได้เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ในหน้าตาโปรแกรมนะคะ อันนี้คือผ่านการ register เป็น license เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราเปิดทุกๆ ครั้งขึ้นมานะคะ ก็จะไม่มีการก็จะไม่มี pop up ขึ้นมาแจ้งเตือนว่าให้ register license ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูโปรแกรมนะคะ เรามาดูโปรแกรมว่าเราติดตั้ง license ของเราสำเร็จเรียบร้อยหรือไม่นะคะ มาที่ Help นะคะ แล้วก็ About นะคะ โดยตัวนี้นะคะเขาก็จะมีการบอกว่า license นะคะ เป็นของใคร อันนี้ก็เป็นของของที่เรา register ไปนะคะ เป็นของ แล้วก็เป็นชื่อเราแล้วก็ตามด้วยมหาลัยนะคะ เป็นโดเมนเป็น student chula ac th ค่ะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากของใครเป็นระบบปฏิบัติการอื่นๆนะคะ ให้ทุกคนกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดเครื่องมือ Uppaal นะคะ แล้วถ้าเลื่อนมาข้างล่างนะคะ จะมี instruction ของพวก โอ เอส ของ Linux ตามนี้ค่ะ ก็จะเป็นการติดตั้งแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตั้งไม่สำเร็จหรือเจอปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถที่จะทักมาถามได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ